เดิน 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 เดินไปตามถนน เห็นผู้คนมากมายเขาจูงมือกัน เดิน เดิน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา
เดิน เดินนี่แทบจะตัวติดกัน
พบกับรายการ เงาะโรงเรียน ตอนนี้เราอยู่กันที่
ได้แต่หวัง
ตลาดน้ำเอนกฟาร์มทุ่งอ่างทอง
ว่าสัก
วันนี้เราจะพาไปทัวร์ชิมช็อปกันนะคะ มาดูกันว่าตลาดน้ำแห่งนี้จะมีอะไรแตกต่างจากตลาดน้ำที่อื่นกันบ้าง ไปกันเลยไปขึ้นรถ กุญแจดิ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าตลาดน้ำเอนกฟาร์มนะครับ ตอนนี้บรรยากาศด้านนอกดีมาก เราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศด้านในจะเป็นยังไง อ้าว UFO
ไม่ใช่ นั่นมันงอก
ฉันจะเป็นแบบนี้
สำหรับตลาดน้ำเอนกฟาร์มทุ่งอ่างทองที่เราจะพาทุกผู้ชมได้ไปสัมผัสถึงกลิ่นอายความเป็นธรรมชาติในวันนี้ ก็ตั้งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลกรุงเทพนี่เองแหละครับ
เป็นฉันบ้างมันก็คงจะ
โดยนักท่องเที่ยวที่ไปสักการะบูชาพระมหานวมินทร์ศากยมณีศรีวิเศษชัยชาญที่วัดม่วงจังหวัดอ่างทอง ก็สามารถมาอิ่มหนำสำราญกันได้ที่นี่ เพราะว่าสองสถานที่นี้อยู่ใกล้กันนะครับ
อยากให้รู้สักวัน ฉันจะต้องพบเจอ
สำหรับเวลาการให้บริการที่นี่เขาเปิดบริการทุกเสาร์อาทิตย์ โดยส่วนตัวแล้วผมว่าตลาดน้ำที่นี่ไม่เหมือนตลาดน้ำที่ใด เพราะตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาสีเขียวขจี ลมพัดไปตลอดทั้งวัน แถมของกินของใช้ของฝากยังมีอีกมากมายด้วยนะครับ
ฉันดูงดงาม แต่แป๊บนึงเธอก็หายไปและฉันต้องทำอย่างไร อยากจะติดอีลาสติกพลาสติก
สำหรับการแสดงวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ สามารถหาเลือกชมได้จาก2เวทีที่สลับผลัดเปลี่ยนกันแสดงนะครับ แต่ที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คงเป็นการแสดงนี้ครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตลาดแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าพิธีกรคู่ผมหายไปไหนนะฮะ ร้านนี้ก็เป็นร้านของเล่นนะครับ ที่ทำมาจากไม้นะคะ เรามาดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นของเล่นตัวหนีบนะคะที่ทำมาจากไม้ นี่เขาทำเป็นรูปหมาด้วยนะครับ ไม้ฮะ แล้วก็นี่ ดาบ ทำมาจากไม้ มีปืนด้วยมีปืนด้วย พิว นี่จะเป็นที่ติดพวกประตูห้องน้ำประตูเลื่อนประตูอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นทำมาจากไม้นะฮะ สีสันสวยงามครับ สำหรับร้านต่อไปนะครับ ก็จะเป็นร้านขาย รูปที่ระลึกนะครับ ของคนที่มาเที่ยวตลาดน้ำเอนกฟาร์มนะครับ ฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สีสันสวยงามครับ ครับถัดจากโซนของฝากมานะครับ ก็จะเป็นโซนอาหารกันครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอาหารอะไรน่ากินน่ากินบ้างนะครับ อ้าวนี่มันคุ้นๆนี่นะ เจอตัวแล้วพิธีกรนะครับ นะทำอะไรนะ
กินไหม
แอบมากินอยู่ที่นี่นี่เองนึกว่าหายไปไหน หิวมาก
กินด้วยกันมา
ไปมา
เอาไปก่อนกินกันไป
thank you ไหนๆจะพาไปเที่ยวร้านไหนอยากกิน โอ้ขึ้นสะพานด้วย
น่ากลัว มาร้านแรกกันเลยดีกว่า ร้านนี้ร้านขนมไทยน่ากินมากเลย
มากมาก ไหนมีอะไรบ้าง
แล้วมี
กินฝอยทองอ่ะ
ขนม มีฝอยทองด้วยเอาไหม ฝอยทองขายไงอะคะ
เดี๋ยวพี่เอกเอาของที่
ไม่มีฝอยทองอย่างเดียวเหรอคะ
ฝอยทองอย่างเดียวไม่มีฝอย
มีฝอยทองขายแยกไหมคะ อ๋อ
อ๋อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ้านอยู่โพธิ์ทอง
แล้วไปดูร้านอื่นกันดีกว่าค่ะ
ถือเป็นพลเมืองดีที่ให้เกียรติกับพี่อเนกฟาร์มนะ
ผมมีปลาเค็มด้วย
มา มีปลาสลิดขายด้วยนะคะที่นี้
ส้มตำ
ว้าวส้มตำค่ะอาหารพื้นบ้านไทยๆค่ะ
ก็วันนี้เราได้มีพลเมืองดีเกิดขึ้นนะครับเราต้องฝากความร่วมมือนะครับ
มาปลากรอบก็น่ากินค่ะ ของกินเยอะเลยนะคะที่เนี้ย มาชิมกันดีกว่าค่ะ
สิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่าเป็นความตั้งใจของคุณอเนกอีกแล้วก็ตามทีที่จะมุ่งมั่น
กรอบมาก
กรอบมากค่ะกรอบมากจริงๆอร่อยค่ะ
ไอติมอยากกินอ่ะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ไอติมสักถ้วยไหมคะ
ซื้อเลยนะ
ขายยังไงคะไอติม
ไอติมขายถ้วยเท่าไหร่ครับ ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวเหลือป่ะ เอาไอติมอย่างเดียว
เอาหนึ่งแก้วค่ะ
ดูและสังเกตการของในฟาร์มนี้นะฮะตั้งแต่เช้า
เอาตังค์หน่อย
เห็นมีผู้เฒ่าผู้แก่มีลูกมีหลานมา
ใส่เครื่องอะไรดี
ใส่มะพร้าวก็ได้
ครอบครัวกัน จูงมือจูงไม้กันมาซื้อสินค้าไอศครีมบ้าง ส้มตำเห็ดทอดบ้างลูกชิ้นบ้างนะเกี๊ยวทอด
นี่มาดู
มาดูการทำกันค่ะ
ต่างนะตลอดจนกระทั่งผลิตภัณฑ์โอท็อปผมเห็นก็เดินจูงไม้จูงมือกันลูกหลาน
ไอติม
เป็นไอติมกะทินะคะขาวมาก
พ่อแม่ มาทั้งมาครอบครัวผู้เฒ่าผู้แก่
ขาวอ้วบค่ะขาวอ้วบ
นี่ไส้มัน
ในบรรยากาศที่มีน้ำ
มีหลายรสให้เลือกนะคะมีหลายเครื่องให้ใส่
ความร้อนนะครับอยู่ในแวดวงธรรมชาติกลางท้องทุ่ง
น่ากินมากเลยอ่ะจริงๆนะ
นี่มันมะพร้าวนะคะ
นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนครับเมื่อเช้านี้ท่านพระท่านบรรหาร
ค่ะ
ศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่21ของเรา
หวานอร่อยนะครับ
ครับ ก็ถือว่าสิ่งอาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเป็นเกียรติประวัติของความดีของคุณศักดิ์นะครับที่เป็นลูกหลานเราได้เก็บกระเป๋าสตางค์ได้นะครับก็ได้มามอบให้กับแล้วพี่เอกก็มอบของที่ระลึกได้ไปเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความดีของท่าน
เท่าไหร่ครับ ไปไหนมีร้านไหนอีก
ที่ท่านได้
ไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
มีร้านไหนอีก
ท่าน
มีร้านนี้ปิดอ่ะ
ต่อในพื้นที่เหล่านี้นะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่
นี่เรามาอยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณลุงอเนกสีเขียวสดเจ้าของตลาดน้ำเอนกฟาร์มแห่งนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้คุณลุงอเนกช่วยฝากถึงคนทางบ้านนะคะเกี่ยวกับตลาดน้ำแห่งนี้ค่ะ
อ๋อครับ ต้องขอ อย่างนี้ต้องขอเรียนเชิญนะครับว่าตลาดน้ำเอนกฟาร์มทุ่งอ่างทองที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยซึ่งอยู่ใกล้องค์พระ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของวัดม่วงนะครับ ตลาดนี้เป็นตลาดน้ำแห่งใหม่นะครับ เป็นตลาดอ่างถือว่าเป็นอ่างทองน้องใหม่นะครับของวงการท่องเที่ยวนะเพราะฉะนั้นอยากให้มาดูอยากให้มาสัมผัสนะครับว่าวิถีชีวิตของความเป็นไทยตลาดที่มันเป็นของ ชนบทเนี่ยนะฮะอยู่ท่ามกลางท้องทุ่ง นะครับ ท้องทุ่งสายน้ำนะครับแล้วก็เสียงลมเนี่ยแล้วท่านจะมาดูนกดูปลาดูฟ้าดูน้ำเนี่ยมาดูที่นี่นะครับมาดูผลผลิตจากเกษตรกร ที่นำเอามาจาก เลือกสวนไร่นาตัวเองและก็ของอีกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ จักสานผ้าทอนะครับการตีมีด นะครับแล้วก็ พืชปลอดสารพิษของโครงการพระราชดำริเพราะฉะนั้นอยากให้ ผู้ชมทางบ้านนะฮะได้มาเที่ยวได้มารู้จักมาสัมผัสที่นี่เพราะตลาดที่นี่เนี่ยเป็นมากกว่าตลาดน้ำ ที่ท่านเคยสัมผัสมาเราเชื่อว่า เมื่อมาที่นี่แล้วเนี่ยต้องมาอีก นะครับแล้วมาดูกันครับว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ย นะครับมันเป็นเสน่ห์อย่างไรของคนชนบทนะครับที่นี่จะมีทั้งโฮมสเตย์หรือใครจะมานอนเต็นท์ นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าใครจะมาทำ นิทรรศการหรือทัศนศึกษาเนี่ยนะจากนักเรียนนะครับนักศึกษา กลุ่มชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยสามารถมาใช้พื้นที่นี้ได้เนี่ยโดยไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับก็อยากจะฝากบอกมาว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ของชุมชนโดยแท้ถ้าท่านเป็นคนไทยท่านต้องมาอ่างทองนะมาเที่ยวตลาดน้ำทุ่งอ่างทองของเราครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณตลาดน้ำอนเนกฟาร์มและคุณลุงอเนกสีเขียวสดมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สติกับเธอไว้ไม่ปล่อยหัวใจของเธอนั้นต้องหลุดไปหอย เพราะแม้ว่าเธอจะคอยหลุดลอยของฉันไปที่ไหน ใครคนนั้นที่ฉันตามหา มันจะช่วยดึงเธอกลับมา ใกล้ๆฉัน
สวัสดี